เผยข่าวลือ OPPO Reno 13 Series เปิดตัววันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ พร้อมสเปคเบื้องต้น ล่าสุดได้มีข้อมูลเผยมาแล้วนะครับว่าเราจะได้เห็นการเปิดตัว OPPO Reno 13 Series ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ โดยทาง Digital Station เผยผ่านทางไวโบว่า OPPO Reno 13 Series มีกำหนดการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการโปรโมทจริงจัง เนื่องจากยังโฟกัสไปที่ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series กับแคมเปญ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้ก่อนครับ ตามรายงานระบุว่า OPPO Reno 13 Series จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นคือ Reno สิบสาม และ Reno สิบสาม Pro ซึ่งไฮไลท์จะไปอยู่ที่รุ่น Pro เพราะได้สเปคมาแบบจัดเต็มไม่ต่างจากกลุ่มเรือธงเลยครับ โดยมีสเปคตามข่าวลือคือ มีหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี แปด ที แอล ที พี โอ ขนาด หกจุดเจ็ดแปดนิ้วโค้งแบบ
ขอบจอ
Micro Curve ความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปบนผล Dimensity เก้าพันสามร้อย บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย ColorOS สิบห้า ให้กล้องหลัง สาม ตัว พร้อมกล้อง Periscope สาม เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ และรองรับชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็ก ห้าสิบ วัตต์ครับ